สวัสดีครับทุกๆคนครับขอต้อนรับเข้าสู่นะครับอู่เป็นเอกดีไซน์นะครับอยู่กับผมธนกิจเจอกันอีกแล้วนะครับในวันนี้เรา จะมารีวิว รถดัดแปลงเฉพาะกิจนะครับเป็นรถดัดแปลงตรวจโควิดเคลื่อนที่ นะครับ เป็นรถในการใช้บริการในการตรวจโควิด ซึ่งทาง อู่เป็นเอกนะครับก็ได้ ประกอบนะครับ ขึ้นมานะครับ ซึ่งตู้ใบนี้นะครับมีความพิเศษก็คือ เปิดนะครับเป็นประตูทางขึ้นมีประตูทางขึ้นนะครับ ซ้ายและขวานะครับ แล้วก็มีจุดตรวจ ช่องตรวจนะครับ ทั้งด้านซ้ายและก็ด้านหลัง ซึ่งสามารถที่จะ ใช้ในบริการนะครับ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านหลังนะครับใน รถหนึ่งคันนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะ เป็นบันได แบบพับนะครับ2 step ซึ่งจะ เป็นบันไดที่พับออกกลางออกมานะครับเป็นพื้น นะครับ อีก step หนึ่งนะครับซึ่งจะมีตัว เหล็กสแตนเลสนะครับที่จะชักออกมา แล้วก็จะเปิดบันไดออกนะครับ เพื่อที่จะให้ประชาชนนะครับเดิน ขึ้นไปตรวจ ทางด้านทางขึ้นนะครับซึ่งมันจะให้ เป็นพื้นที่กว้างนะครับในการที่ จะเดินขึ้นไปนะครับ นี่คือจุดด้านหลังนะครับ ส่วนจุดตรวจด้านหลัง เรา ใช้ แกนล็อกต่างๆนะครับเป็นงานสแตนเลสทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีกุญแจในระบบของ safety นะครับ ผมจะเปิดประตูด้านหลังให้ดูนะครับประตูด้านหลังนะครับก็จะเป็น โช้คแก๊ส จำนวนหนึ่งคู่นะครับ นี่คือประตูด้านหลังส่วนพื้นของเรานะครับก็จะปูด้วยอลูมิเนียมลายกันลื่น ซึ่งจะทำให้ งานนะครับออกมาสวย อย่างสวยนะครับ นี่คืออีกประตูด้านซ้ายอีกด้านหนึ่งนะครับซึ่ง รถคันนี้อย่างที่ผมแจ้งไว้ก็สามารถที่จะ ตรวจนะครับ ได้ทั้งสองด้านแล้วก็จะมีทางขึ้นทางด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ ทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นประตู service นะฮะส่วนทางด้านขวาก็จะเป็นประตูทางขึ้นลงของเจ้าหน้าที่ ตรวจนะครับซึ่ง รถคันนี้นะครับเดี๋ยวจะ นำไปติดตั้งเครื่องมือนะครับแล้วก็ ระบบต่างๆนะครับที่ใช้ในการตรวจโควิด แล้วก็ไปเดินระบบแอร์ แล้วก็ <coughs> อีกอย่างหนึ่งนะครับรถคันนี้เราออกแบบตัว ทางขึ้นนะครับแบบพิเศษนะครับซึ่งลูกค้าจะชอบมากซึ่ง ตัว ทางขึ้นนะครับจะซ่อน อยู่ด้านข้างของสเกิร์ต ซึ่งมีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็สวย ซึ่งลูกค้าชอบมากๆนะครับ นี่คือประตูทางขึ้นนะครับของเจ้าหน้าที่ ที่จะ มาให้ ที่จะมาตรวจนะครับให้บริการกับประชาชน ก็จะเปิดได้ทั้งสองด้าน นะครับ รถคันนี้นะครับเราใช้เวลาประกอบอยู่ประมาณ3วันเสร็จนะครับ ซึ่งทางเราอู่เป็นเอกนะครับจะมีทีมงาน <coughs> มืออาชีพนะครับที่ คอยประกอบและติดตั้ง งานทั้งหมดนะครับของเราจะ เป็นงานอลูมิเนียมนะครับ ซะส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นขอบมุมต่างๆนะฮะทั้งด้านนอกด้านใน จะไม่มีงานเหล็กนะครับ ส่วนใหญ่ของเราก็จะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะฮะ ครอบมุมเสานะครับตรงนี้ก็เป็นอลูมิเนียมหล่อนะครับฉีด หนานะครับ5 มิล ทุกอย่างนะครับที่เป็นคิ้วทั้งหมดนะฮะ จะเป็นงานอลูมิเนียมทั้งหมดเลย นี่ก็เป็นทางขึ้นอีกทางด้านหนึ่งนะครับ เป็นทางขึ้น service เวลาเราปิดก็ ยกปิดนะครับ ได้เลย หากท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 094-7709469 ซึ่งอู่เป็นเอกนะครับออกแบบ <coughs> รถดัดแปลงทั่วไป นะครับตามที่ลูกค้าต้องการ ไม่ว่าจะเป็นรถ เวที รถฟู้ดทรัค รถดัดแปลงในงานราชการต่างๆนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของอู่เป็นเอก หรือแฟนเพจนะครับของอู่เป็นเอกได้นะครับ เรามีตัวอย่างงาน เยอะแยะมากมายนะครับในเว็บไซต์ ซึ่งเราก็ได้ออกแบบและดีไซน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทรลเลอร์ลากจูงนะครับหรือว่าจะเป็นตัวรถกระบะนะครับรถ6ล้อเราก็ ออกแบบตามความต้องการของลูกค้าได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดประตูทางด้านนี้ดูอีกทีนะครับ เราจะมี รถจุดตรวจนะครับอยู่2จุดด้วยกัน นะครับ ที่เจ้าหน้าที่จะ ให้บริการนะครับ โอเค ซึ่งผนังของเราเป็นผนังแซนด์วิชนะครับเป็นฉนวนกันความร้อน ซึ่งเก็บ ความเย็นได้ดีกว่านะครับตู้ เหล็กนะครับ <coughs> ซึ่งด้านในนะครับก็จะเป็นฉนวนกันความร้อน หนา 40 มิล เดี๋ยวรถก็จะนำไปติดแอร์ นะครับ รถคันนี้ไม่ได้ใส่หมวกลู่ลมเพราะว่า เดี๋ยว ทาง ผู้ประกอบนะครับก็จะไปติดแอร์คอยร้อนด้านหน้านะครับ ก็เลยยังไม่ได้ติดลู่ลมด้านหน้าหมวกด้านหน้า หรือลูกค้าท่านใดสนใจจะทำรถดัดแปลง นะครับเฉพาะกิจ ในแบบอื่นๆก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ เรารับประกอบออกแบบ รถดัดแปลงทุกประเภทนะครับ อันนี้คือด้านท้าย ด้านท้ายนี่ก็จะเป็นแบบว่าทางขึ้นพับ2สเต็ป นะครับ ตัว นี้เป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็สลัก เวลาเราจะกางตัว พื้นนี้ออกมาเราก็จะดึงสแตนเลสนี้ออกมานะครับ นะ มันก็จะมีสลักล็อก นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อก ตัวพื้น <coughs> เหยียบด้านบนนะครับ เวลาเราพับเก็บก็จะ หมุนเก็บ ล็อกนะครับเพื่อไม่ให้พื้นตกออกมา แล้วก็ด้านบนนะครับก็จะมีกันสาด น้ำฝนนะครับ เวลาฝนตก น้ำจะไม่เข้าไปด้านในนะครับ ก็คลิปนี้ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ดูให้ด้วยนะครับฝากกดติดตาม ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมีการอัปเดตในส่วนของตู้ประเภทอื่นๆนะครับให้ท่านได้ดูได้ชม อยู่เรื่อยๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ